ที่วัดโพ
สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ
ได้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้น
ตอนนี้เริ่มแล้วครับพี่น้อง เริ่ม
คุยกับไอ้หักแต่
ทำการ check sound แล้วนะครับน้องอีหลา check sound แล้วครับพี่น้อง
ออก เจอต้องนานที่หาตั้งใจหอดมือมาแก้มาหรือว่าอายนั้นเป็น
บรรยากาศด้านหน้าทางเขาตัวนี้คนเต็มเลยครับพี่น้อง
น้องตั้งตารอนะพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจึงมาตัวให้ทาอยู่องลองผู้สาวปากกาดอย่างนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคน้ำตาน้องบางได้ยินเสียงคนโทรร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา
ตอนนี้ FC เฮาเต็มถึงหนาเมกแล้วครับพี่น้อง
ใจมาหลอกยังมาบอกพี่น้องคอย
เต็มแล้วนะครับ สนามวันนี้ล้อมกว้างมากเลยครับสังกะสี2ชุดนะครับ
ให้น้องทามาตัวให้โพธิสัตว์ให้จบกันไปแบบนี้
เฉพาะพื้นที่ในงานนี่นะครับ เฉพาะพื้นที่คนชมนะครับ
เสียใจมือออก
5 ไร่นะครับพี่น้อง
ขอทิ้งสัญญา ดินฝากแม่โพ น้องตั้งตารอนะพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจึงบ่มาตัวให้ทาอยู่ล้องลองผู้สาวปากลาดอย่างนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคน้ำตาน้องบางได้ยินเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาบ่ตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาบ่ตั้งใจมาหลอกที่ยังมาบอกพี่น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องตาตัวให้ฮักว่าตัวให้น้อง
พี่น้องเอา เสด็จแล้วครับม่วนแล้วครับม่วนแล้วม่วนแล้วครับม่วนแล้ว
บ่พ้นวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอแช่น้ำตาหน้าแสลงไปตีแปะเสียใจมือออกพรรษา
มาก่อนกับเต้นก่อนแล้วครับ
ขอทิ้งสัญญา ดินฝากแม่โค
แม่พี่น้อง อันนี้ช่วง check sound นะครับ FC ร่างไรกันห้าแล้วครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์นันตีด้วยนะคะพร้อมบอดค่ะตัวคอนเสิร์ตหนาเพิ่ม เสียงไม้ในด้วยค่ะ
อาจารย์วันนี้เดี๋ยวมีเด็กมาขอ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมสนุกหนึ่งงานเพลงนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปยัง คณะกรรมการครับมันไม่ทราบว่าวันนี้มีการเปิดงานหรือไม่ครับวันนี้ตอนนี้เวลาก็ 21 นาฬิกาแล้วเป็นเวลาทำการแสดงแล้วนะครับหากว่ามีก็เรียนเชิญครับท่านเข้าสู่หลังเวทีเพื่อเข้าสู่การกล่าวเปิดงาน
พี่น้องหลังจาก check sound แล้วครับ
ครับเอาน้องที่จะมาร่วมสนุกเชิญเลยลูก
check sound เสร็จแล้วนะครับ
มาหน้าเวทีเลยมาครับเป็นลูกหลานพี่น้องทางศรีสะเกษพี่ละครับคิดว่าครับมาเลยครับเดี๋ยวขอ ร่วมสนุกหาประสบการณ์ครับก็อาจจะเป็นศิลปินน้องใหม่
แต่ช่วง check sound นะครับพี่น้อง
ครับ
check sound เรียบร้อยแล้วครับต่อไปเป็น
โอเคน้องมาจากบ้านอะไรลูก
มาจากวัดหนองจิกค่ะ
บ้านหนองจิก แสดงว่าไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ น้องจะมาเพลงของพี่อุ๋งอิงใช่ไหม
เพลงจบแบบบ่เท่
เจ็บแบบโอจบแบบโบเท่โอ้อาจารย์นักดนตรีครับขอจบแบบโบเท่ตอนนี้ก็ขออนุญาตแจ้งไปยังคณะกรรมการเลยนะครับหากว่าท่านพร้อมแล้วก็เข้าหลังเวทีครับจบเพลงนี้ก็
ครับพี่น้อง
จะได้นำเรียนท่านขึ้นสู่เวทีเพื่อเข้าสู่การประเปิดงาน
มีน้องมา
ดนตรีมาครับผม
เสียงหรือว่ามา audition นะครับ
เอาเรียนเชิญเลยเด้อครับทางคณะกรรมการครับ เสือเด้อพี่น้องมาที่นี่เสือแจ้งพี่แจ้งน้องอยู่ทั้งพี่ตอนนี้ลูกสาวลงไปแล้วครับ สื่อเสือแล้ว ถามได้เลยครับ ด้านหน้าเลยครับเดี๋ยวลูกสาวเส้นให้พร้อม ครับมื่อนี้เอามาฝากพี่ตอนน้องเป็นแบรนด์ของอุ๋งอิงเลยครับเพราะฉะนั้นครับสนใจครับสอบถามได้ ไม่ได้เล่นนานเนาะไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยว ลองศึกษาต่อ
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับ มีน้องมาช่วงน้องมา check sound นะครับ check sound แล้วก็มี น้องทางศรีสะเกษนะครับพี่น้องขึ้นมา ลองเสียงหรือว่ามา audition ครับ มาหาประสบการณ์บนเวทีสาวน้อยครับพี่น้อง
มา ฝากลูกฝากหลานพี่น้อง
อันนี้บูธ เวลาขายเสือครับ นี่
มันขึ้นตรงไหนล่ะอาจารย์ เอาเปลี่ยนเป็นคนบาปที่ฮักไอก็ได้อ่ะ ท่านนิด โน้ตมันไม่ค่อยได้เอามาใช้แล้วเอาเป็นคนบาปที่ฮักไอดีกว่าครับ เอาโน้ตง่ายๆเลย โอเคครับไม่เราไม่มีคีย์ผู้หญิงเนาะ
นะครับพี่น้องฝากนะครับน้องมา audition นะครับ อีกพวกกี่อึดใจนะครับผมว่าอีกไม่กี่อึดใจเต็มแน่นอนนะครับเต็มสังกะสีแน่นอนตอนนี้ FC กำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับจากปลายทางแล้วครับพี่น้อง บ่เป็นจากของสองทางครับ
อาย แม่นไผสิเว้าว่ามันบาปหยาบแน่โตบาปเป็นจังใดเด้แต่น้องโอเค
ครับพี่น้อง
ก็อากอา
พี่น้องมา audition ครับพี่น้อง
ย ละแนวหัวใจมักอายแล้ว น้องขอลอดป้องแป
นี่ทางคณะกรรมการนะครับ
ว แม่นกำต้องน้องกะยา
กรรมการผู้จัดงานเพิ่นก็มากล่าวเปิดงานแล้วครับได้เวลาแล้วครับ ตอนนี้ได้เวลาทำการแสดงแล้วนะครับ
แม่นอายมีพันยา
เอา ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เข้ามาเตรียมตัวเพื่อที่จะเปิดงานนะครับ
กะมาน้องได้ บ่ตีอายดอกแน่
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ
นอน
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง
และถ้าหัวใจอยากเอาคน
กดติดตามครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ถ้า เมียพี่ให้ถึงตาย แต่สิเฮ็ด